สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเหมียวจะพาทุกท่านค่ะ ไปพบกับพื้นที่ใหม่นะคะ ของโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาค่ะ นั่นก็คือ Bangkok Wellness Center และศูนย์สมองและระบบประสาทกรุงเทพค่ะ หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยสำหรับเส้นทางใหม่ที่จะไปยังตึกใหม่นะคะ ที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวตามเหมียวมาเลยค่ะ ค่ะแล้วเมื่อมาถึงจุดนี้นะคะ เราสามารถไปได้สองเส้นทางนะคะ จุดแรกก็คือลิฟต์อาคาร B นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเป็นลิฟต์อาคาร A ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไปที่ลิฟต์อาคาร B กันก่อนค่ะ เชิญค่ะ เส้นทางลิฟต์อาคาร B ท่านสามารถขึ้นลิฟต์ไปได้ที่ชั้น สี่ ตามปกติค่ะ เมื่อถึงชั้น สี่ จะมีป้ายบอกเส้นทาง และมีเจ้าหน้าที่นำทางไปยังอาคาร A ค่ะ เส้นทางลิฟต์อาคาร A ท่านสามารถไปที่ศูนย์สุขภาพเด็ก ลิฟต์จะอยู่ทางด้านขวามือ และขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น สี่ ค่ะ เมื่อถึงชั้น สี่ เลี้ยวซ้ายออกมาจะพบทางแยก ซ้ายมือจะเป็นศูนย์สมองและระบบประสาทกรุงเทพ และขวามือจะเป็นศูนย์ส่งเสริมสุขภาพกรุงเทพ ศูนย์สุขภาพกรุงเทพหรือ Bangkok Wellness Center ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพที่หลายท่านคุ้นเคย โดยมีการปรับปรุงรูปแบบใหม่ให้ทันสมัย สวยงาม รองรับการบริการให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบาย ผ่อนคลาย โดยแบ่งเป็น สอง โซนดังนี้ โซน A รองรับการบริการตรวจสุขภาพประจำปี ลูกค้ากลุ่มประกัน หรือลูกค้าที่ได้รับ Gift Voucher และกลุ่มผู้บริหารบริษัทต่างๆ โซน B รองรับการบริการตรวจสุขภาพทั่วไป ขอใบรับรองแพทย์ ทั้งแบบเพื่อทำประกัน สมัครงาน ใบรับรองแพทย์อับอากาศ และทำงานบนที่สูง รวมถึงการฉีดวัคซีนต่างๆด้วยค่ะ ค่ะ และที่นี่ก็คือศูนย์สมองและระบบประสาทกรุงเทพค่ะ ซึ่งให้บริการตรวจวินิจฉัยโรคเกี่ยวกับระบบประสาทและสมอง มีทีมแพทย์สหสาขาวิชา ทั้งผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมอง ดูแลตลอดการรักษา พร้อมทั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัย หากท่านสงสัยเส้นทาง สามารถสอบถามได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ หรือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล เพื่อรับการแนะนำเส้นทางได้ค่ะ ทั้งหมดนี้คือความห่วงใยจากเรา โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมา หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสะดวกสบาย และความประทับใจกลับไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
เทคโนโลยีก้าวไกลมั่นใจเราดูแล